อ๋อ บ่
ก็ใส่
ค่ะ
ตาบ่ดีครับเลย
อ๋อ ค่ะ พ่อลุง อั่น ลุงเดชเนาะ อายุเท่าใดค่ะ โทษเด้อค่ะ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปด ได้ยินข่าวว่าโด่งดังแรงอยู่วังตอนี่ ขอนแก่นนี่แต่กี้เป็นหยังแหน่ค่ะ
ครับ
อาการป่วย
โอ้ก็หลายโรคครับ คือตั้งแล้วก็เป็นเบาหวานแหละครับหลักๆแล้วก็มาเป็นครับ
เบาหวาน
มาเป็นปอดเป็นตับเครื่องในนี่แม่นหมดครับ
ค่ะ โอ้ ไปหาหมออยู่บ่คะนี่
ครับไปหาหมอ
รักษาแบบใด
ไปรักษาอยู่กรุงเทพครับ บินไปแต่ก่อนเดือนละเทื่อครับ บินเดือนละเทื่อครับ
บินไป อ๋อ เดินทางบ่ไหวมันเมื่อย คันนั่งรถมันเมื่อย
ครับ ครับรักษาขอนแก่นน้องเอาไปรักษาอยู่พุ่นนะครับเพราะเขาทำงานอยู่โรงพยาบาล
อืม อืม บัดนี้มันเป็นจั่งใดคะ อาการที่ว่าเราเป็นเมื่อยบ่
เมื่อยครับ เมื่อยกินข้าวบ่ได้ครับ
อ๋อ กินข้าวบ่ได้
ครับกินข้าวบ่ได้ แล้วก็เมื่อยอ่อนเพลียครับเฮ็ดหยังบ่ได้แต่นอน
อืมแต่บ่ถึงขั้นติดเตียง
ครับบ่ถึงขั้นติดเตียง
แต่ว่าทำงานบ่ได้
ทำงานบ่ได้เมื่อย
กินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ
นอนหลับบ่
ก็นอนบ่นอนนอนนั่นก็นอนหลับดีอยู่ครับ แต่ว่ามันนั่งกินข้าวบ่ได้ครับ
อืมค่ะๆเป็นมาจักปีรวมแล้ว
ก็นอนแล้วคนคนเมื่อยเนาะ สองปีนี่ครับ
สองปี บัดนี้เดี๋ยวนี้คือจั่งเห็นแข็งแรง เขาว่าไปฮอดนา
ครับไปเดี๋ยวนี้ไปฮอนนาได้แล้วครับ เสียหญ้าเสียนุ่งได้แล้วแต่ก่อนนี่
<laughs>
แต่เดือนแต่เดือนสองเดือนที่แล้วนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ
อืม ได้ยินว่าโรงบาลก็สิบ่รักษา
ครับบ่รักษาแล้วไปราชพฤกษ์หยังเขาก็บ่รับแล้ว
อืม บ่รับแล้ว โอ๊ยเนาะ
ครับ งานราชพฤกษ์เขาบ่รับเลยครับ
คนเดี๋ยวนี้แนมเบิ่งทรงคนบ่คือคนป่วยพอเม็ดเดะหนิ
ก็ตั้งแต่นั้นแหละครับ
บัดได้กินหยังจั่งดีขึ้นอ่า คุณลุงไสเว้าให้ฟังแหน่
กินน้ำมันรำข้าวตัวนี้แหละครับ
อ๋อ นี่บ่
ครับ
กล่องเขียวเขียวนี่
กล่องเขียวๆ
อาร์ บี โอ ของบริษัทเคลีย
ครับ
กิน กินแต่มื้อใด กินจักมื้อที่ว่าดีขึ้น
วันที่สิบหกเริ่มต้นกินวันที่สิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละครับ
เดือน
กันยาครับ
กันยา
กันยาตุลาเนาะเดือนเดือนก่อน
กิน กินได้จักมื้อคะจั่งรู้ว่าดีขึ้น
มันแต่สามเม็ดแรกเลยครับ
ฮ้วย
ผมนอนอยู่ติดเตียงเนี่ยคนก็เห็นอยู่นะครับผมนอนอยู่ติดเตียงเนี่ยครับเดียวครับ
อ๋อผู้นี้บ่ ผู้นี้บ่ไปคุมให้กิน
ครับมันคุ้มเหมือนผมกิน
ตอนแรกสิกินบ่เชื่อเขาบ่ตอนแรก
บอครับ ผมหักผมเมื่อยลุกขึ้นไปหัก้
บ่ โอ จ้ะ ฮ้วยฮ้วยฮ้วย
หักเรามีแต่สิเป็นลมกับข้างแข็งเหรอครับ
คางแข็ง
แล้ว
ฮ้วย
ตะไคร้หนีบเม็ดมันนะครับหยอดใส่ปากครับบีบปาก
อ๋อบีบเอา
ครับ
อ๋อ
ยำบ่ได้
ไอ้ซอฟต์เจลนั่น ย้าน ย้าน ย้านกลืนบ่ลง กลืนบ่ได้
ครับ
เลยบีบน้ำใส่ปาก
เลยบีบน้ำใส่สิครับสาม
ผู้ใดล่ะเป็นผู้บีบใส่ปากให้
กับแฟนผมแหละครับ
แฟน สามเม็ดเลยบ่คะตอนแรก
สามเม็ดครับ
เป็นจั่งใดคือว่าสามเม็ดแรกก็รู้ว่าดี
ก็สามสิบนาทีผมก็นอนเนาะแล้วผมก็ห้าแล้วผมก็นอนนอนนอนแล้วก็เพิ่นเอาหยอดใส่ปากแล้วผมก็นอนอยู่ก็รู้สึกว่าตามันสว่างออกนะครับตามันมึนมันแจ้งมันแจ้งตาเอ้า
โอ้มันแจ้งตาออก อ้าว
มันก็เป็นผิดปกติเนาะเลยลุกไปอาบน้ำครับ
โอ้
กะคนที่ลุกยากๆลุกก็แก้งไปอาบน้ำแล้ว
เออ โอ้
กลับมาหิวข้าวไหมครับ
ฮ้วย <laughs>
สิปกติสิสิเว้าปาฏิหาริย์บ่ครับบ่
เดี๋ยวเว้ามันเว้าเรื่องจริงบ่นี่ เออปาฏิหาริย์
ก็มาหิวข้าวเอ้ยกินเฮ็ดแนวกินไม่กินเถาะผมก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ คูกินข้าวนำลูกนำเมียติบัดนี้
ครับกินข้าวยามมื้อแลงครับมื้อนั้นตีหนึ่งผมลุกขึ้นมากินอีกครับ
ค่ะ เออ
ตีหนึ่งลุกขึ้นมากินอีก
เออ
ครับ ยามมื้อเช้ามาเขาบ่ทันจ่ายข้าวปั๊บ
หิว
ผมจี่ปลาหมึกกินอีกครับเริ่มกิ้นข้าวได้แต่มื้อนั้นนะ
โอ เดี๋ยวนี้กินเบิดไปแล้วจักขวด เดี๋ยวนี้มันวันที่เท่าใดนี่
มื้อนั้นซื้อไปจักขวดสิบขวดครับ
ยี่สิบห้าตุ ยี่สิบห้าตุลา
เหลืออยู่สามครับครับ
ยี่สิบห้าตุลา
สิบสิบห้าสิบห้าตุลา
เออ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเนาะเดือนกว่าๆ
ครับ มื้อละหก
กินมื้อละหกเม็ด
ครับกินมื้อละหกเม็ด
บ่พ่อ บัดนี้ตอนนี้เป็นจั่งใด
ตอนนี้แข็งแรงครับ
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์
เกือบเต็มร้อยแล้วครับ
โอ้ย ตบมือให้แหน่ โอ้
เกือบเต็มร้อยแล้วเพราะว่าแฟนผมก็ว่าโอ้ยเจ้าแข็งแรงขึ้น
สี่ สี่ขวด เอ
บ่มีหยังหรอกคือว่าเนี่ยนะจักบ่ฮู้คือกันแต่ว่าร่างกายมันไปได้ขับรถไป
อ สาธุ สาธุสาธุ โอ
แต่กี้ผมมาสิขับได้ครับไปไปมาแข็งแรงเลย
้ ป๊าดมาคือดีใจแท้
อยาก
เออ เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเพิ่มเติมอีกบ่
นี่ไป
หลังจากกินยาดีมาแล้วคิดว่าจั่งใดแหน่บาดนี้ อยากบอกต่อหมู่บ่พี่พ่อ
อยากบอกอยู่ครับคืออันนี้ผมก็วิจัยมาแล้วเนาะไปหาหมอผมผมไปผมไปหาหมอนี่ครับมื้อวันที่ที่หกอะที่
อ๋อ
วันที่หก
หก
อืมค่ะหกตุลา
ผมไปหาหมอผมเอานี่ไปเพิ่นเบิ่งเลยครับ
บ่หมอว่าจั่งใด
เพราะเพิ่นถามว่าไปกินอะไรมาครับคุณลุงว่า
เออ ค่ะ
เพราะว่าเลือดมันเข้มข้นขึ้นเนาะผมถามว่าเลือดเข้มข้นขึ้นมากเลยแล้วก็ดีหมด
อืม ค่ะ
ร่างกายปกติแล้วเหลือแต่เบาหวานครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วหมอว่าจั่งใด เอาไปให้เพิ่นเบิ่ง
หมอว่าไอ้ผมว่าอันกินอันนี้ได้บ่ครับคุณหมอเขาว่ากินได้มันเป็นน้ำมันรำข้าวไม่เป็นไรเขาบอกอย่างนั้นเนาะผมก็เออดีเว้ย
เออ เออค่ะ
<laughs> ดีเว้ยถือกูเจ้าเด้อผมว่าเนาะ
เห็น เห็นว่า เห็นว่ามี มีญาติที่เป็นเภสัชก็มาเบิ่งว่ากินได้บ่คือกัน
ครับเพิ่นก็ที่แรกก็น้องสาวเขาก็ว่า
น้องสาว
ครับน้องสาวเขาเป็นเภสัชอยู่นั่นน่ะเขาก็บอกว่า
เขาก็บ่กล้าให้กิน
เขาก็บ่กล้าให้กินเนาะเขาเลย
ค่ะ
คุมผมถามผมผมก็บ่อยากบอกเนาะผมก็เลย
เออ